Rainbow Cute Channel สวัสดีค่ะทุกคนก็มาอยู่กับช่อง Rainbow Cute Channel อีกเหมือนเดิมนะจ๊ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันเนาะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาทำตามคำขอของน้องๆอีกแล้วเนาะ เพราะว่าน้องๆนะคะเมนมาบอกว่าให้พี่ทำสถานีตำรวจ หรือว่าพวกโรงพักอะไรประมาณนี้เนาะ พอเราเห็นแล้วแบบเออมันก็เก๋ดีนะ เพราะว่าเรายังไม่เคยทำด้วยนะคะทุกคนอ่าแต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะ ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยค่ะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะคะ อย่าลืมไปกดก่อนเด้อ งั้นเราเข้าไปแต่งสถานีตำรวจกันเลย บ้านที่เราใช้นะคะ ก็เป็นบ้านหลังสีส้มๆอันนี้เลยเนาะ โอเคแล้วก็ห้องแรกนะคะ เราจะทำเป็นแบบว่าโซนเคาน์เตอร์รับเรื่องอะไรประมาณนี้ จะมีเคาน์เตอร์สำหรับพนักงานนะคะ แล้วก็มีเก้าอี้นั่งรอด้วยเนาะ ใครที่เคยไปโรงพักนะคะ ก็น่าจะเห็นตรงนี้ดีเลย โซนนี้นะคะเราก็จะมีแบบว่าเคาน์เตอร์แล้วก็มีโต๊ะข้างๆแบบนี้นะคะ เอาไว้วางโทรศัพท์ นี่โรงพักของเราก็มีระบบป้องกันภัยด้วยค่ะทุกคน มีกล้องวงจรปิดให้ด้วยนะคะสองตัวเนาะ แล้วก็เอออันนี้น่าจะเป็นเครื่องทำความเย็นหรือเปล่า น่าจะเป็นพวกแอร์เนาะ มีบอร์ดงานต่างๆนะคะ ไว้แบบว่ามีเอกสารอะไรมาใหม่ก็มาติดตรงนี้เนาะ เป็นแบบเหมือนประชาสัมพันธ์ เติมไฟให้ด้วยนะคะ ทั้งหมดสองข้าง ซึ่งโรงพักนี้นะ เราก็จะคุมธีมแบบสีเข้มๆเนาะทุกคน แบบพวกน้ำเงิน น้ำตาล หรือว่าสีดำนะจ๊ะ บนเคาน์เตอร์นะคะ เราก็จะใส่พวกคอมพิวเตอร์แบบนี้เลย แล้วก็มีเอกสารต่างๆนานานะจ๊ะ มีเก้าอี้ให้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ คนที่มาร้องทุกข์อะทุกคนมานั่งเนาะ ห้องต่อมานะคะ ห้องนี้เราก็จะเป็นห้องรับเรื่องอีกห้องหนึ่งเนาะ ซึ่งมันจะแบบว่าเหมือนส่งต่อมาจากห้องแรก คือแบบรับเรื่องมาจากห้องแรกเสร็จแล้วใช่ไหม ห้องนี้ก็แบบจะเหมือนเชิญลูกความนะคะ มาคุยในห้องนี้แล้วก็เขียนรายละเอียดเซ็นต่างๆ แบบคีย์ข้อมูลเข้าระบบอะไรประมาณนี้เนาะ ห้องนี้เราก็จะแต่งเป็นโทนแบบน้ำตาลเข้มนิดนึงนะคะทุกคน มีแอร์ให้ด้วยหนึ่งตัวห้องจะได้แบบเย็นฉ่ำๆ แล้วก็ที่ชั้นนะคะ เราจะใส่เป็นพวกอุปกรณ์สำนักงานต่างๆเนาะ พวกเออหนังสือ แล้วก็มีพิมพ์ดีดนะคะ มีใครเคยใช้บ้าง ต่อมานะคะ โซนนี้เราก็จะเอาเป็นแบบว่าโซนห้องโถงใหญ่เนาะ มันจะมีโต๊ะทำงาน โต๊ะทำงานห้องนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมดสองโต๊ะ ก็จะมีเป็นคอมพิวเตอร์กับโน้ตบุ๊กเนาะ ส่วนโน้ตบุ๊กเนี่ยเราจะได้แบบพกพาไปทำงานข้างนอกได้นะจ๊ะ ข้างหลังโต๊ะนะคะ เราก็จะเอาเป็นฉากกั้นสีดำแบบนี้เลย จะได้แบบแบ่งเป็นสัดเป็นส่วน แล้วก็จะได้มีความเป็น ไพรเวท มากยิ่งขึ้นเนาะ ซึ่งห้องนี้เราจะแบบมีกิจกรรมหลายๆอย่างภายในห้องนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะต้องเติมไฟไปก่อนเลยจ้ะ เพราะว่าถ้าเปลี่ยนเป็นตอนมืดนะ ห้องก็คือมืดมาก โซนตรงนี้นะคะ เราก็จะทำเป็นเหมือนแบบที่ถ่ายรูปสำหรับนักโทษ มีใครเคยเห็นบ้าง ก็จะเป็นแบบเหมือนพวกถ่ายรูป แล้วก็พื้นหลังมันจะเป็นเหมือนที่วัดส่วนสูงหรือเปล่า อันนี้คือไม่รู้นะทุกคน หลายๆคนน่าจะรู้จักนะคะ นี่แล้วเราก็ไปวาดรูปมาด้วย มันก็คือเหมือนเหมือนที่วัดส่วนสูงอะ มีใครรู้จักบ้าง แต่ข้อมูลลึกๆพี่ก็ไม่รู้นะคะ ถ้าใครรู้ก็สามารถบอกกันใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ มาแบ่งความรู้กันเนาะ นี่ตรงนี้ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะจ๊ะ แล้วเราก็จะใส่กล้องไปทั้งหมดสองตัวเลย มีทั้งกล้องใหญ่นะคะ แล้วก็กล้องเล็ก กล้องใหญ่นะคะ เราก็จะไว้ถ่ายวิดีโอได้ด้วยเนาะ โซนนี้นะคะ เราก็จะเป็นที่นั่งพักสำหรับคุณตำรวจ หรือว่าผู้ร้ายก็สามารถมานั่งตรงนี้ได้เนาะ แบบเวลาจับกุมนะคะ เอามานั่งตรงนี้ก่อนได้ก่อนเข้าห้องขังอะไรประมาณนี้ แล้วเราก็จะตกแต่งห้องนะคะ โดยการใส่กรอบรูปต่างๆนานานะจ๊ะ เข้าสู่ห้องสุดท้ายนะคะ ทุกคน ห้องนี้ทุกคนน่าจะเดาออกว่าเราจะทำเป็นห้องอะไร ห้องนี้นะคะ เราก็จะเอาเป็นห้องขังจ้า สถานีตำรวจก็ต้องมีห้องขังคนร้ายไหม นี่ห้องนี้นะคะ เราก็จะแบ่งเป็นทั้งหมดสองโซนเนาะ แบ่งเป็นสองห้อง ในห้องหนึ่งนะคะ ก็จะมีที่นอนหนึ่งเตียงเนาะ แล้วก็มีโถส้วมเลยนะคะ ทุกคน ถ้าปวดปัสสาวะหรือปวดอุจจาระก็สามารถในห้องได้เลย ไม่ต้องออกไป ต่อไปลูกกรงนะคะ เราก็จะใช้เป็นรั้วเหล็กแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่เอื้ออำนวยไปได้กว่าอันนี้แล้วเนาะ เราก็ใส่รั้วไปเลยจ้ะจุกๆ ให้มันแบบปิดให้หมดเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะใช้กล่องอันนี้นะ มาแบบเหมือนแบ่งเป็นห้องๆเนาะทุกคน แล้วข้างบนนะคะ มันโล่งเนาะ เราก็จะใส่เป็นชั้นแบบนี้เลย มันก็ดูเหมือนเราได้ห้องเพิ่มมาอีกนะจ๊ะ คือแบบเก๋สุดๆข้างบนนะคะ เราก็จะใส่แค่ไฟนะคะ แล้วก็พวกกรอบรูปกรอบใจ ทุกคนอยากใส่อะไรนะคะ ก็สามารถใส่ได้เลยจ้า คลิปนี้ถ้าใครดูแล้วชอบนะคะ สามารถเอาไปแต่งตามได้เนาะ เราไปดู finish ทุกห้องกันเลยดีกว่าจ้า